รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ
ประเพณีถือศีลกินผักเป็นประเพณีนะครับไม่ใช่เทศกาล เป็นประเพณี ประเพณีถือศีลกินผักท่านก็เล่ามา ให้ฟัง เรียบร้อยไปแล้ว แต่ก่อนหน้านั้น บางท่านก็เรียกประเพณีถือศีลกินเจ แต่ถือศีลกินเจก็ถือว่าทั่วประเทศก็จะเรียกว่าถือศีลกินเจ ก็ได้ไปค้นคว้าหาข้อมูลมาเล่าสู่กันฟังเหมือนกัน เขียนโดยพันเอกปิ่นมุทุกันอุ้ยนานนมมากแล้ว ผมก็เก็บหนังสือเล่มนี้ไว้นานมาก นะครับตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด มานู่น สามสิบกว่าปีอยู่ที่ผม เปื่อยแล้วเหมือนกัน <laughs> กระดาษเริ่มเก่าแล้ว <laughs> ไม่เคยทิ้งนะครับไปแห่งหนตำบลใดย้ายไปไหนก็จะหอบหิ้วกันไปด้วยเลยหนังสือเล่มนี้เนี่ย ว่าเป็นหนังสือที่หายากแล้วทุกวันนี้ พอถึงหน้าเทศกาล <coughs> ถือศีลกินผักหรือถือศีลกินเจ ก็จะ หยิบหนังสือเล่มนี้ เป็นข้อมูลมาเล่าสู่กันฟัง คนที่เขียนต่อไปนี้ก็คือพันเอกปิ่นมุทุกันอย่างที่แนะนำไว้แล้ว เขียนไว้ว่า ต้นเดือนเก้า เรามักจะเห็นชาวจีนนุ่งขาวห่มขาวใส่เสื้อผ้าอาภรณ์ขาวล้วนแบบ ง่ายๆเน้นคำว่าง่ายๆนะครับจะเป็นกางเกงขากล้วยเสื้อ คอกลมสุดแล้วแต่ ยากดีมีจนใส่กางเกงขากล้วยเสื้อผ้าอาภรณ์แบบง่ายๆ ไปที่อาม นะครับ อันนี้ทั่วไปก่อนหน้านู้นนานนมมาแล้วก็จะเรียกว่าถือศีลกินเจ แต่ภูเก็ตเจ๊ยะฉายก็คือถือศีลกินผัก แต่น้อยคนละครับว่าเอ๊ะทำไมการประกอบพิธีถือศีลกินผักหรือถือศีลกินเจเนี่ย เขาเรียก เขามีความเป็นมาอย่างไงกินกันยังไง ต่อไปนี้ผมจะเอาข้อความของพันเอกปิ่นมุทุกันมาเล่าแบบรวมๆกันกันละกัน ยกเว้นไว้ว่าถ้าที่ภูเก็ตให้เรียกว่าประเพณีถือศีลกินผักนะครับหรือเจ๊ยะฉาย เป็นทางการไปแล้วเพราะว่าประกาศในราชกิจจานุเบกษา นะครับซึ่งเป็นจดหมายของทางราชการประกาศเรียบร้อยแล้วเป็นทางการแต่ว่าผมจะขออนุญาต นำเรียนท่านว่าต่อไปนี้จะ บอกว่าถือศีลกินเจภาพรวมๆทั้งประเทศ เพราะว่าจังหวัดอื่นเขายังเรียกถือศีลกินเจอยู่ยกเว้นภูเก็ตเรียกเจ๊ยะไฉ หรือประเพณีถือศีลกินผัก เอาล่ะทีนี้ทำความเข้าใจกันแล้ว พิธีถือศีลกินเจ ภาษาจีนเรียกว่าก้าวอ้วงเจ มีกำหนดให้กระทำกันในวันขึ้นเก้าค่ำเดือนเก้า ทำอยู่เก้าวันเก้าคืน บูชาพระเก้าองค์ นะครับดาวนพเคราะห์เก้าดวงรวมความว่าทุกอย่างก็มีแต่เก้า นะครับ พิธีถือศีลกินเจนั้นเป็นพิธีผสมผสานคืออิงทางศาสนาพุทธด้วยอิงทาง เต๋าด้วยอิงทางวัฒนธรรมจีนผสมปนเปกันเข้ามานะครับทั้งขงจื้ออะไรต่างๆเข้ามา มูลเหตุ พันเอกปิ่นมุทุกันได้ อธิบายขยายความว่ามูลเหตุนั้นเพราะอะไรล่ะ นะครับ ที่ว่าอิงทางศาสนานั้นน่ะคืออะไร ก็มีเรื่องเล่าว่า ในการละครั้งหนึ่ง พระพุทธเจ้าประทับอยู่ณรัตนสถานแดนสุขาวดี ห้อมล้อมด้วยพระโพธิสัตว์ พระอินทร์ พระพรหม และเทวดาทั่วหน้าณโอกาสนั้นพระโพธิสัตว์องค์หนึ่งนามว่ามัจจุสี ได้ทูลถามพระองค์ว่า ข้าแต่พระพุทธองค์ เหตุใดปัจจัยอันใดหนอ ที่ทำให้ดาวสัตเคราะห์ทั้งเจ็ดดวงรุ่งเรือง และมีอำนาจในเทวพิภพ พระพุทธองค์ก็มีพระดำรัสตอบว่า แท้จริงดาวพระเคราะห์ทั้งเจ็ดนั้นเป็นกายของพระพุทธเจ้าเจ็ดองค์ในอดีต ที่ทรงอวตารมาช่วยชาวโลกแล้วก็ยังมีดาวอีกสองดวง เป็นการเป็นกายแห่งพระโพธิสัตว์อีกสององค์ รวมไปรวมมาก็เก้าองค์ นะ ครั้นแล้วพระพุทธองค์ก็ได้ทรงเทศนาโปรดต่อไว้ว่าพระพุทธเจ้าเจ็ดองค์กับพระโพธิสัตว์สององค์รวมเป็นเก้าองค์ ก็ได้แบ่งกาย ปรากฏแก่โลกมีพระนามดังต่อไปนี้ มีทั้งภาษา ไทยและก็ภาษาจีน พระนามด้วยนะครับ พระนามอันที่หนึ่ง พระพุทธเจ้าทั้งเจ็ดนี่พระนามอันที่หนึ่งคือ พระวิชัยโลกมนจรพุทธะ ปรากฏเป็นดาวพระอาทิตย์ ชื่อในภาษาจีนคือไทเอียงแฉ พระพุทธเจ้าอันที่สองปางที่สองคือพระศรีรัตนโลกประภาโคสะอิศวรพุทธะ เห็นไหมจะมีชื่ออิศวรปนเข้ามาด้วยนี่ก็ในศาสนาพราหมณ์ฮินดู คือพระจันทร์เป็นดาวพระจันทร์ ภาษาจีนคือไทยอิมแฉ พระพุทธเจ้าองค์ที่สามคือพระ เวปุลรัตนโลกสุวรรณพุทธะ ปรากฏเป็นดาวอังคาร ภาษาจีนคือดาวหวยแฉ องค์ที่สี่พระพุทธเจ้าคือพระอโศกโลกวิชัยมงคลพุทธะ ปรากฏเป็นดาวพุธ ชื่อในภาษาจีนคือดาวจุยแฉ องค์ที่ห้า คือพระวิสุทธิอาสมโลเวปุณปรัชญาวิภาคพุทธะ ชื่อค่อนข้างยาว ปรากฏเป็นดาวพฤหัสบดี ภาษาจีนคือดาวบักแฉ พระพุทธเจ้าองค์ที่หกก็คือพระธรรมติธรรมสาครโลกมโนพุทธะ ปรากฏเป็นดาวพระศุกร์ คือดาวกิมแฉ องค์ที่เจ็ดคือพระเวปุลจันทระโลกภัย สัจจะไวทูลพุทธะ คือดาวพระเสาร์ ภาษาจีนคือดาวเทาแฉ นี่นะ พระโพธิสัตว์อีกสององค์ องค์ที่แปดก็คือพระศรีสุขโลกปัทมคันอลังการโพธิสัตว์ ปรากฏเป็นดาวพระราหูภาษาจีนคือดาวล่อเกาแฉ พระโพธิสัตว์องค์ที่เก้าองค์สุดท้าย คือพระศรีเวปุลสังสารโลก สุขอิศวรโพธิสัตว์ คือดาวพระเกศ ในภาษาจีนคือดาวโกยโตแฉ เห็นไหมนี่ปรากฏเป็นดวงดาวก็แสดงว่า เกี่ยวดองหนองยุ่งกันในเรื่องของดาราศาสตร์ใช่ไหมล่ะ ประมาณนั้นนะ นี่พระเอกปิ่นมุตกันได้เขียนไว้ผมก็นำมาถ่ายทอดให้ฟัง นะ หรือว่าดาวพระเคราะห์ทั้งเก้านี้พระทั้งเก้าประทานมาแก่สัตว์โลก เป็นหัวใจแห่งสังขารทั้งปวง โดยเหตุที่ดาวพระเคราะห์ทั้งเก้าได้ก่อให้เกิดโลกธาตุ ธาตุที่ว่านั้นมีห้าธาตุด้วยกัน คือธาตุดิน เนี่ยไม่มีดินเราก็เหยียบดินใช่ไหมทุกวันนี้ ธาตุดินธาตุน้ำ นั่นแหละโลกเราก็มีน้ำ นะ คนมองเราเราก็มองออกไปนอกโลกเหมือนกันนะดาวอังคารดวงจันทร์มีน้ำไหมพยายามจะถามว่ามีน้ำไหม อย่างดาวอังคารเนี่ยนาซาเขาก็สำรวจแล้วว่าเออน่า ทางขั้วโลกเหนือเขาเนี่ยทางขั้วโลกทางขั้ว ขั้วเหนือของดาวอังคาร น่าจะมีน้ำนั่นถ้ามีน้ำโลกคนก็อยู่ได้ใช่ไหมมนุษย์โลกก็บินไปอยู่ที่ดาวอังคารอ่า เห็นไหมโลกเราสมบูรณ์นะมีน้ำใช่ไหมล่ะ มีธาตุลม <coughs> ธาตุลมก็คือธาตุ อากาศออกซิเจน หายใจกันอยู่เนี่ยถ้าไม่มีอากาศออกซิเจนตายนะครับ เห็นไหม ตายเลยสิ้นลมเลย <laughs> ถ้าคนตายเวลาเราเอามือไปอังจมูกเขาเนี่ยไม่มีลมหายใจนะจะเงียบเลย ไม่หายใจ นี่คนเป็นๆอยู่ก็จะหายใจเดินได้คุยได้ มีความรู้สึกสัมผัสได้ เห็นไหม ธาตุไฟ ธาตุไฟนี่คนเราถ้าไม่มีธาตุไฟไม่มีความอบอุ่นในร่างกาย หรือธาตุไฟมากไปน้อยไปก็ตายเหมือนกัน ไฟก็สำคัญ บางศาสนาเขาก็บูชาไฟ เช่นศาสนาโซโรอัสเตอร์นี่ก็บูชาไฟฮินดูก็บูชาไฟเหมือนกัน สำคัญ ธาตุทอง เห็นไหมล่ะ ธาตุทองก็เป็นเกี่ยวกับเรื่องของเศรษฐกิจของโลกแล้วครับ แปลได้อย่างนั้น ทั้งห้าธาตุนั้นก็ สำคัญ เห็นไหมสำคัญต่อการทำให้คนหายใจมีชีวิตอยู่ได้ รวมความว่าพระทั้งเก้าก็ดี ดาวทั้งเก้าก็ดี ธาตุทั้งห้าก็ดี มีคุณแก่มนุษย์มหาศาลสัตว์ทั้งปวงก็อย่างอเนกอนันต์ เพราะฉะนั้นเมื่อย่างขึ้นเดือนเก้า เก้าวันแรกของจีนจึงถือศีลกินเจ เพื่อบูชาพระผู้ทรงพระคุณ และเพื่อความสุขความเจริญทั้งแก่ตนและแก่โลกสืบไป เห็นไหม พันเอกปิ่นมุทุกันก็ได้บรรยายต่อไปว่าเมื่อถึงวันเริ่มถือศีลกินเจ พุทธบริษัทแห่งนิกายมหายาน จะหยุดพักธุรกิจบางประการตั้งแต่แผ่เมตตาธรรม แก่มวลมิตรพุทธศาสนิกชนทั่วโลก ให้อโหสิแก่ตัวแต่งตัวด้วยอาภรณ์ขาวล้วน ถือดอกไม้ธูปเทียน เดินกันเป็นหมวดเป็นหมู่ไปสู่ศาสนสถานแห่งใดแห่งหนึ่ง เพื่อทำพิธีบูชาพระ เนื่องจากมีคำสอนบอกว่าเทพยดาพระเคราะห์ทั้งเก้านั้นท่านแต่งองค์ทรงเครื่องอย่างพระมหากษัตริย์ เพราะฉะนั้นผู้ที่บูชาท่านจึงเอากระดาษตัดเป็น เครื่องทรงเสื้อผ้าหมวกมงกุฎเท้ารองเท้านะครับแล้วก็กระดาษเงินกระดาษทองไปบูชาด้วย นะ พันเอกปิ่นมุทุกันก็ยังบอกว่าตลอดเก้าวันเก้าคืนพึงสมาทานรักษาศีลสามข้อ คือ เว้นจากเอาชีวิตสัตว์มาบำรุงชีวิตตน เว้นจากเอาเลือดสัตว์มาเพิ่มเลือดตน เว้นจากเอาเนื้อสัตว์มาเพิ่มเนื้อตน นะ เมื่อถือศีลสามข้อนี้แล้วก็กินเนื้อสัตว์ไม่ได้ ต้องกินแต่อาหารถั่วงาพืชผัก จึงเรียกพิธีนี้ว่าพิธีถือศีลกินเจ ตามความหมายของพันเอกปิ่นมุทุกัน เขียนไว้ เขียนไว้ดีมาก นะครับผมก็ไปค้นคว้าหาข้อมูลมา หนังสือเล่มนี้ก็ยังเก็บไว้กับผมจนถึงทุกวันนี้
รายการหนึ่งถ้วยกาแฟ